พี่น้องคะอย่างล่าสุดค่ะพี่น้องเราก็ได้เห็นนะคะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านสายจวดผู้บริหารนะคะ เพชรลำเพลิน แม่พรพิรดี แม่สุภาพแล้วก็ทีมงานนะคะ ได้เดินทางค่ะพี่น้องข้ามฝั่งโขงนะคะ ไปที่บ้านน้องล่าลำละครค่ะพี่น้อง
เฮ็ดเอาทำเอาสร้างเอา
แล้วมันสิได้
โด่งให้ดัง
ด้วยมีเงินมีทองให้กับพ่อแม่ ที่ทำความเข้าใจเด้อ มื้อนี้ก็พาลูกเต้ามาคอกมาเล่าแล้ว ผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรก็บ่แม่นคนหางคนมีอันใดดอกตอนนี้ ก็คือ
กำลังสร้างเนื้อ
กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวก็ให้ลูกไปสร้างซอยนั่นล่ะ
ก็เป็นคณะใหม่
ก็ท่านได้ว่าร่ำรวยเหมือนกับน้องชายดอก
มันร่ำมันรวยกันนี่ล่ะ
ครับ ยังขาดยังเหลือบักหลาย
ถ้าลูกเต้าเว้าผิดก็แนวอภัยก็อภัยให้ลูกให้เต้าเขาแล้วได้แล้วเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเกิดเขาก็ยังบ่จังรู้จักความอะไรแนวคิดแนวบ้านเนาะ ขอโทษขออภัยนำพ่อนำแม่ทั้งนั้นแหละ
ครับ
ได้เบิ่งให้แยงให้บอกให้เอาสอนเอาได้ได้มันสิดีสิงามในรวมการของพ่อทั้งแม่ทั้งนั้นนะ
ครับ เอาให้ย่าผูกก่อน มา อีหล่ากะคือจังพ่อเว้าเนาะ คือจังอีพ่อเว้าเนาะ น้องลูกเนาะ นี่มา
นี่ยังกะ อันนี้ก็ลูก
พี่น้องเด้อ นี่
ตั้งใจทำงาน
มาแล้ว มาฮอดมาถึง เอา ถึงที่ละ ผูกเอาแขนลูกทั้ง
สิ่งดีๆ ต่อไป
พ่อแม่ก็
ย่ากับผูกเอาหลาน บัดนี้ก็มาเป็นลูกเป็นหลาน บัดนี้อยู่นำย่า อยู่นำบัดนี้พ่อนำแม่ทางพุ่นล่ะ เอา โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย ไปเฮ็ดไปสร้าง ซอยกันกับเพชรลำเพลินให้โด่งให้ดัง ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง อันใดดีก็เฮ็ดเอา ทำเอา สร้างเอา
แล้วมันสิได้
โด่งให้ดัง
ด้วยมีเงินมีทองให้กับ
พ่อแม่ ร้อยล้านพันล้าน ดูแลพ่อแม่บ่ถิ่มคือเก่าล่ะ เอา
นอนหลับก็ให้เจ้าสดชื่น นอนตื่นขึ้นมามื้อใหม่ก็ให้สดใส ตื่นขึ้นมามื้อใหม่ก็ให้เจ้าพ้อแต่เงินแต่ทองเด้อ ให้โชคให้ชัย เออ
เงินแสนเงินล้าน
เงินก็ให้ได้มื้อละคำ คิดคำก็ให้ได้มื้อละกอบเด้อลูกเด้อ อยู่ดีมีแฮง กระทั่งครอบครัวเป็นลูกเป็นเต้าไปแล้วบัดนี้นะ
มื้อละกอบบ่เอา เอามื้อละหอบ
เออ
อันนี้มา เดี๋ยวเอานำกันทีเดียวเลย
เป็นลูกเป็นเต้าเป็นอะไรกัน
เอาใส่มือกันจัง ลูกอีหล่ากันจัง
พ่อเป็นแม่
ใส่มือให้พ่อกับแม่
เป็นลูกเป็นเต้าเพิ่นแล้วบัดนี้
อ่ะ พ่อก็เลยผูกพร้อมกัน
เอาใส่ เดี๋ยวสิผูกให้รับเอาลูกก่อนเนาะ
จ้ะ แล้วจะผูกกับพ่อ
ครับ ตั้งเอาพ่อกับแม่ เอานี่ อีหล่าจังเบิ่งแยงพ่อกับแม่เอา ครับ เอา
จับได้ลูก
เด้อ ครับ เป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้านแล้วเด้บัดนี้ มันไปสร้างไปแปลงซอยพ่อกับแม่ ซอยทีมงานของเฮาเพชรลำเพลิน ซอยย่านำ ซอยสุคนนั่นล่ะ เอา เบิ่งแยงอันใดดีบ่ดีให้พิจารณาเอา
สร้างให้เพชรลำเพลินให้โด่งให้ดัง
ตัว มีหยังว่าหยังก็บอกง่าย
เด้อ
อันใดบ่ถูกบ่
เพราะว่าอะไรน่ะเหรอคะพี่น้อง กระแสน้องหล้าลำละครก็คือ เชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะว่าถ้ามี FC นะคะที่เป็นพลังบวก และแน่นอนอยู่แล้วพอมีพลังบวก มีกระแสนะคะ ดราม่าก็ย่อมเข้ามาอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ดราม่าของน้องหล้าลำละครนะคะ ที่หลายๆ มุมหลายๆ อย่างก็คือคนเดาไปต่างๆ นานาค่ะพี่น้อง ทั้งว่าน้องนะคะ บ้านรวย แล้วก็มาเหมือนกับว่าบ้านรวยแต่มาทำตัวเป็นจน เพื่อเรียกความสงสารนะคะ แล้วก็บอกว่าน้องหล้ามีแฟนอยู่แล้ว คือหลายๆ อย่างเลยค่ะพี่น้อง เราก็จะหยิบยกมาพูดทั้งหมดไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็สรุปรวมๆ ก็คือเป็นดราม่าเกี่ยวกับน้องหล้าลำละครนั่นแหละค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางด้านผู้บริหารเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง ก็ได้เดินทางนะคะ ข้ามไปเลยค่ะ ไปที่บ้านน้องหล้าลำละครเลยค่ะ ว่านะคะ กระแสที่ FC บางท่านบางกลุ่มนะคะ ที่ได้เอ่ยถึงทางด้านลบๆ หรือเสียหายๆ นะคะ ว่าเป็นจริงดังนั้นหรือเปล่านะคะ การนี้ก็คือไปกันเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปเที่ยวครั้งนี้ก็เหมือนไปเที่ยวแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปขอน้องหล้าลำละคร ก็ต้องเรียกว่าขอกับพ่อกับแม่เนาะ ขอขมา แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าไปรับมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ทำพิธีให้มันถูกต้อง ก็คือไปขอกับพ่อกับแม่น้องนะคะ เพื่อที่จะพาน้องเนี่ยมาทำงานนะคะ พาน้องมาร้องเพลงนะคะ อยู่ที่ฝั่งไทย ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศอบอุ่นค่ะพี่น้อง ที่ทางด้านผู้บริหารนะคะ ได้เอ่ยกับทางด้านครอบครัวของน้องหล้าลำละคร แล้วก็บอกว่าจะดูแลนะคะ น้องหล้าลำละครเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็จะผลักดันนะคะ สุดๆ เลยกับน้องหล้าลำละครนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ได้ไว้วางใจได้เลยนะคะ สำหรับการมาอยู่เพชรลำเพลินนะคะ ถึงจะเป็นวงที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่ก็สามารถที่จะทำให้น้องหล้าลำละครมีชื่อเสียงได้นะคะ นี่คุณพ่อคุณแม่ของน้องหล้าลำละครค่ะพี่น้องก็ได้อุ่นใจเนาะ ทางด้านผู้บริหารเนี่ยได้เดินทางมาถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็มาหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ทำให้ต้องเรียกว่าคือทำให้ครอบครัวเนี่ยได้สบายใจเนาะว่าลูกสาวเราไปอยู่ที่นู่นแล้วจะสุขสบายแล้วก็จะมีงานการที่ดีทำ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้บริหารอย่างเพชรลำเพลินค่ะ เราก็ต้องขอชื่นชมเลยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็ย่าสุภาพค่ะ ก็ได้เดินทางไปด้วยนะคะ สำหรับย่าสุภาพแล้วก็คือเป็นกำลังใจให้เป็ดน้อยนะคะ หล้าลำละครมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เอ็นดู แล้วก็รักเหมือนลูกหลานแท้ๆ ค่ะ คุณย่าก็เลยเดินทางร่วมไปกับครั้งนี้ด้วยเนาะ ค่ะ สำหรับน้องหล้าลำละครนะคะ ก็ วันพรุ่งนี้แล้วนะ วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่ 29 นะคะ ที่จะมีไลฟ์สดนะคะ เปิดตัวศิลปินในเพชรลำเพลิน แล้วก็เปิดตัวน้องหล้าลำละครด้วยนะคะ FC นะคะ แฟนคลับท่านใดค่ะ ที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันละกันค่ะ ที่หน้าเพจเพชรลำเพลินนะคะ ราคาเพียง 99 บาทค่ะ งานนี้บอกเลยว่าน้องหล้าลำละครมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะพี่น้อง และน้องหล้านะคะก็คือกระแสน้องหล้าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าน้องอ่ะคือที่จริงน้องก็เป็นคนติดดินอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าเด็กบ้านๆที่โตมาแบบบ้านๆอย่างเราอะค่ะ พี่น้องก็มีความแบบน่ารักสดใสแล้วก็ดื้อๆในความเป็นเด็กบ้านนอกนี่แหละ แต่ว่ากระแสก็คืออาจจะในหลายๆด้านนะคะ ที่เห็นน้องนะคะ ได้มีเพลงโคเวอร์ในช่องตัวเอง แล้วก็น้องได้ทำอะไรเยอะแยะมากมาย ก็อาจจะทำให้คนตีเป็นกระแสดราม่าได้ สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ติดตามน้องมาตั้งแต่ต้นๆ ก็จะไม่รู้ได้เลยค่ะว่าเด็กคนนี้ก็สู้ชีวิตเหมือนกันค่ะพี่น้อง และบอกได้เลยว่านะคะ ตอนนี้เพชรลำเพลินนะคะ ก็ได้แฟนคลับ FC นะคะ จากทางด้านเพื่อนบ้าน จากทาง สปป.ลาว ก็เหมือนกับว่าสัมพันธไมตรีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของไทยลาวเนี่ยแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะพี่น้อง ต้องบอกเลยว่าน้องหล้าลำละครนะคะ ได้เป็นตัวแทนของทางฝั่งลาวนะคะ ที่มาเป็นศิลปินอยู่ที่ฝั่งไทยนะคะ แล้วก็กระแสตอบรับก็คือดีมาก แฟนคลับ FC นะคะ เชียร์และติดตามเป็นกำลังใจให้น้องหล้าลำละครค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้สาวศรีด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สาวศรีก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ไว้มีข่าวเพิ่มเติมยังไงสาวศรีกะสิมาเว้าให้พี่น้องฟังอีกแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ